สวัสดีครับ ผมนายณัฐวัฒน์เพชรวิชัยครับ นักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอหันคา วันนี้เรามีโอกาสอันดีครับ เราจะมาถอดบทเรียนความสำเร็จ ซึ่งวันนี้เราอยู่กับเจ้าของแปลงโคกหนองนานะครับ ก็คือคุณขวัญใจแตงทองครับ
สวัสดีครับผมนายขวัญชัยแตงทอง เอ่ออยู่บ้านทับใต้นะครับแล้วก็เป็นผู้ร่วมโครงการโคกหนองนานะครับ ผมต้องขอขอบคุณทางพัฒนาชุมชนก่อนนะครับที่นำโครงการเข้ามาสู่ในพื้นที่และผมก็น้อมรับไว้นะครับเพราะเราเล็งเห็นถึงโครงการตัวนี้เป็นโครงการที่ดีนะครับ
ทุกคนครับ ตอนนี้เรามาถึงแปลงโคกหนองนาของน้าขวัญชัยกันแล้วนะครับ อันนี้เนื้อที่หนึ่งไร่นะครับ เราไปชมบรรยากาศด้านในกันดีกว่าครับ เชิญครับ
เดี๋ยวค่อยกินลูก ยังไม่ได้เวลาหนึ่งโมงเย็นนู่น ต้องขอขอบคุณพัฒนาชุมชนอำเภอหันคานะครับ แล้วก็ กรมพัฒนาชุมชนด้วยนะครับที่ตระหนักตระหนักถึง ในเรื่องของโครงการนำมาลงสู่พี่น้องเกษตรกรในพื้นที่นะครับแล้วผมเองเนี่ยมีส่วนร่วมในการทำโคกหนองนาด้วยนะครับความประทับใจของเราก็คือมัน มันเป็นสิ่งที่เราต้องการอยู่แล้วนะครับผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบ เรื่องของสีเขียวนะครับเรื่องของต้นไม้เรื่องของไม้ผลในเรื่องของการปลูกผักเลี้ยงเป็ดเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่เลี้ยงกบในพื้นที่เนี่ยมันเป็นกิจกรรมที่เกิดขึ้นต่อยอดมาจากโครงการโคกหนองนาของเรานะครับแล้วก็สร้างรายได้หลากหลายอาชีพมากขึ้นนะครับและที่สำคัญก็คือเป็นแหล่งเรียนรู้ให้พี่น้องเกษตรกรในชุมชนเนี่ยมาศึกษาเรียนรู้เพื่อที่ไปประยุกต์ใช้กับพื้นที่ตัวเองก่อให้เกิดประโยชน์ทางด้านรายได้และการลดรายจ่ายด้วยนะครับ
สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณน้าขวัญชัยเป็นอย่างสูงนะครับที่ให้โอกาสนะครับได้มาเยี่ยมชมแล้วก็มาถอดองค์ความรู้
ครับ ครับ
ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ